สวัสดีครับพี่น้องชาวสวนทุกท่านครับ วันนี้นะครับ รายการเกษตรยิ่งทำยิ่งรวย พาทุกท่านเข้ามา ติดตามนะครับ การใช้ My Power Set นะครับ แก้ปัญหาหรือว่าช่วย ในเรื่องของปัญหาเรื่องของลำไยแตกนะครับ เกี่ยวกับลำไยที่ มีอาการเป็นใบแก้วนะครับ ซึ่งจะ มีลักษณะเป็นใบเล็ก แล้วก็ไม่สามารถที่จะปรุงอาหารเลี้ยง ลูกให้โตได้นะครับ หรือว่า ให้ลูกโตลูกใหญ่ได้คุณภาพได้นะครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่า ใบจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ เห็นแต่ลูกนะครับ ย้อยเต็มต้นไปหมดเลยนะครับ ลักษณะลำไยใบแก้วนะครับ ซึ่งเจ้าของสวนบอกว่าแตกทุกปีนะครับ แต่ปีนี้ประทับใจมากนอกจาก ไม่ค่อยแตกแล้วนะครับ นอกจากไม่แตกแล้วเนี่ยลูกยังใหญ่ฮะผิวสวย ครับ แล้วก็ใกล้จะได้เก็บผลผลิตแล้วนะครับดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆนะครับลำไยใบแก้วนะครับ ใช้ My Power Set แต่ แตกต่างอย่างไรนะครับ ผลลัพธ์แตกต่างอย่างไรจากปีที่ผ่านมา เดี๋ยวเราตามไป พบกับเจ้าของสวนกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ตอนนี้นะผมอยู่กับเจ้าของสวนแล้วนะครับ คุณอิ๋วนั่นเองนะคุณอิ๋วเป็นเจ้าของสวนแล้วก็ดูแล ลำไยแปลงนี้โดยตรงเลยใช่ไหมครับ ก็คือพ่นยาเองใส่ปุ๋ยเองด้วยใช่ไหมครับ
ทำเอง
ทำเองทุกอย่างเลยเป็นผู้จัดการสวนแล้วก็จัดการทุกอย่างเลยทีเดียว ว่าโซนนี้เนี่ย เป็นใบแก้วใช่ไหมครับแล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างครับ ปีที่มันผ่านมา
แต่ ลูกแตก
ลูกแตก
ลูกแตกออกลูก
ก่อนเก็บก่อนที่จะ ลงเข้ามาเก็บใช่ไหมครับ ก็คือลูกแตกเนี่ยคือเสียหายเนาะเสียหายแล้วก็ไม่ได้เงินพูดง่ายๆขายไม่ได้
ก็ต้องลูกเป็นลูกร่วงค่ะ
ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย เจอปัญหาแบบนี้มาประมาณกี่ปีครับ
ทุกปีทุกปี
แล้วปีนี้เนี่ยต่างยังไงบ้างครับ จากปีที่ผ่านมา ผิวเป็นไงบ้างครับ ผิว
เปลือกหนา เปลือกหนากว่าทุกปีทุกปีเปลือกจะบางๆนะเรื่องจริงนะอันนี้แบบบางๆพอจับแบบ แกะออกมาแล้วมันจะกรอบๆอะค่ะ
จับแล้วก็จะอยากจะแตก แต่อันนี้ก็คือว่าสมบูรณ์เลย
ค่ะเปลือกหนา
เปลือกหนาสมบูรณ์นะฮะแล้วไม่แตกด้วยนะครับ แล้วใบล่ะครับ เป็นไงบ้างต่างจากปีที่ผ่านมายังไง
ใบดีเขียวทุกปีใบเหลืองๆ
ทุกปีใบจะเหลืองไปแล้ว
ใบเหลือง ใช่ใช่ใบเหลือง
ใบเหลืองลูกแดงลูกแตกใช่ไหมฮะ
ใช่พอใบเหลืองแล้วเนี้ยลูกก็จะเปลี่ยนสี ก็จะแดงตั้งแต่เริ่ม
เริ่ม5 เดือนมาแดง
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่โตนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหา ทำลำไยแล้วมีโซนที่เป็นใบแก้วนี้ในสวนของท่านนะครับ นี่นะครับ My Process ที่คุณอิ๋วถืออยู่นี่นะครับ ใช้ง่ายๆแค่นี้เองเนาะที่สำคัญเนี่ยเห็นคุณอิ๋วบอกว่า ฉีดประหยัดมาก
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ฉีดประหยัดมากคือว่า ปกติเขาพ่นกันแบบ7 วันไม่เกิน10 วันใช่ไหมครับปีที่มันผ่านมา
ใช่ ใช่ใช่
แต่พอปีนี้มาใช้ My Process เนี่ย เห็นบอกว่าโหพ่น15 ถึง 20 วันเลย
ใช่ ทุกปีคือแบบว่า
ใช่ไหม ความห่าง
เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวลูกอะไรนะลูกร่วงเนาะ
สลัดลูก
สลัดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีปัญหาเราก็ต้อง
อ่า
ยาเข้ามาละค่ะ
อืม
แล้วทีนี้มันไม่มีปัญหาอะไรเราก็ไม่ได้อะไรเยอะ
อืมก็คือไม่ค่อยระหว่างฤดูการทำเนี่ยก็คือพอมาใช้ My Process ปีนี้เนี่ย ทำแบบสบายใจเลยใช่ไหมครับคือไม่ค่อยมีปัญหาเข้ามากวนใจในเรื่องของปัญหาโรคพืชหรือว่าปัญหาของต้นลำไยของท่านนะครับ ก็ถือว่าทำง่ายนะ ทำง่ายผลลัพธ์เพิ่มนะครับผลผลิตเพิ่ม จากเคยเสียหายก็ไม่เสียหายนะครับกลับมาฟื้นฟู ต้นที่ป่วยก็ฟื้นฟูขึ้นมาได้นะครับให้ได้ผลผลิตที่ได้คุณภาพอย่างนี้นะครับ อยากให้คุณเหนียวนะฝากถึงพี่น้องชาวสวนลำไยที่มีปัญหาใบแก้วด้วยกันสักนิดนึงครับว่า My Process ชัดเจนยังไงบ้าง
ค่ะลองเปิดใจใช้นะคะเรื่องใบแก้วเนี่ยหมดปัญหาเลยค่ะค่ะ
ครับนี่ก็การันตีจากเจ้าของสวนนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเอ๋วมากๆนะครับที่ เปิดโอกาสนะครับให้ทีมงานพวกเรานะครับเข้ามาเยี่ยมชมสวนกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ